สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ หลังจากที่ผลรางวัลออกไปนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับ ก็เป็นที่ทราบผลกันไปนะครับ ก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับสองตัวล่างก็ห้าหนึ่งนะครับ ชุดที่สรุปให้นะครับสองตัวล่างก็เข้ามาตรงๆนะครับของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นชุดสรุป ล่างนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจการบ้านก่อนนะครับกับชุดสรุปที่สรุปไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขบนเลขล่างนะครับ ผมก็จะยึดตามที่สรุปนะครับผิดถูกจะยึดตามที่สรุปนะครับจะไม่ไปยึดเอาตามสูตรนะครับ เพราะว่าสูตรที่ลงมันมีหลายสูตรนะครับก็จะมีทั้งสูตรที่เข้าแล้วก็ สูตรที่หลุดนะครับ ก็จะยึดเอาตามที่สรุปนะครับผิดถูกก็ว่ากันไปนะครับผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูกนะครับ อันนี้จะเป็นชุดสรุปล่างนะครับ ครับผลรางวัลที่ออก ห้าหนึ่งนะครับหลักสิบที่เลือกมาศูนย์หนึ่งห้าแปดหลักหน่วยหนึ่งสามสี่เจ็ดนะครับ ผลรางวัลที่ออกห้าหนึ่งนะครับหลักสิบเข้ามาที่เลขห้า หลักหน่วยเลขหนึ่งนะครับตัวเด่นให้ไว้หนึ่งกับห้านะครับก็เข้ามาทั้งสองตัวนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ชุด เต็มนะครับก็ตามนี้นะครับสิบหกคู่เน้นไปที่แถวเลขหนึ่งกับแถวเลขห้าคัดเด่นให้หกคู่ก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ แล้วก็ห้า เจ็ดเน้นไปที่สี่คู่ก็คู่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับ ก็เข้ามาที่คู่ ห้า หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นชุดสรุปล่างนะครับก็เข้ามานะครับ ชุดสรุปบนนะครับ สรุปบนเดี๋ยวเรามาดูสูตรก่อนนะครับหลัก สิบล่างนะครับที่ได้เลขห้านะครับที่ลงไว้ก็จะมีอยู่ หนึ่งสูตรนะครับสองสูตร ที่ลงมีสองสูตรนะครับแต่ที่เลือกเลขห้ามีสูตรที่เหลือแล้วก็ เป็นเลขคี่นะครับที่เด่นๆก็จะมีเลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้านะครับตามสูตรเลือกคู่คี่นะครับสูตรเลือกคู่คี่ก็เข้ามานะครับทั้ง หลักสิบหลักหน่วยนะครับงวดนี้ ก็เลยเลือกเลขห้ามานะครับแล้วก็เลขหนึ่งที่เป็นตัว เด่นๆนะครับเพราะว่าเลขหนึ่งนี่เด่นทั้ง หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วยที่ได้เลขหนึ่งนะครับสูตรที่ลง ก็จะมีหนึ่งสูตร สองสูตรนะครับ สามสูตร สี่สูตร ที่ลงมีสี่สูตรแต่ทั้งหมดสูตรที่ได้เลขหนึ่งมีอยู่เจ็ดสูตรนะครับวันนี้ก็มองว่าเลขหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับ ก็เข้ามานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาตามสองสูตรที่เข้าตัวชนมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ลงคลิปนี้ให้เลยนะครับ สองสูตรนี้ชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขสี่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาตามสองสูตรนี้นะครับ เรามาดูที่สรุปบนนะครับมีเข้ามาหรือเปล่านะครับกับผลรางวัลที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับหลักร้อยที่เลือกมานี่หลุดนะครับสี่หกเก้า หลักหน่วยก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนะครับเข้ามาที่เลขศูนย์ หลัก หน่วยสองห้าสองสามห้าหกนะครับหลุดนะครับไม่ได้เลือกเลขศูนย์มานะครับ เพราะว่า จริงๆเลขศูนย์มันก็เด่นทั้งหลักสิบหลักหน่วยแต่ก็ไม่ คิดว่ามันจะมาทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะครับเลขศูนย์นะครับ ถ้าเรามาดูสูตรนะครับ หลัก สูตรเลขบนนะครับ หลักร้อยที่ได้เลขเจ็ดก็มีอยู่สองสูตรนะครับ หลักสิบที่ได้เลขศูนย์นะครับที่ลงหนึ่ง สองเข้ามาที่ตัวชนนะครับ สาม สี่อันนี้ก็เข้ามาที่ตัวชนนะครับ แล้วก็ห้านะครับที่ได้เลขศูนย์ในหลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยที่ได้เลขศูนย์นะครับก็ หนึ่งสูตร สองสูตรอันนี้ก็เข้ามาตัวชนนะครับ สามสูตรนะครับที่ได้เลขศูนย์ที่ลงนะครับ ก็เข้ามาเฉพาะหลักสิบนะครับที่เลือกมาหลักสิบ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปดนะครับ สรุปบนนี้ก็หลุดนะครับก็ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับกับสูตรที่เข้านะครับ สูตรไหนผิดเราก็พักไปนะครับ หาสูตรใหม่มาทดแทนเอาสูตรเก่าที่เข้ามาเป็นแนวทางต่อนะครับ ของคลิปนี้เรามาตามกับสองสูตรนี้นะครับ ที่ชนกันหนึ่งกับสี่ หลักหน่วยล่างก่อนแล้วกันนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูนะครับหลักหน่วยสองสูตรเทียบชนสองสูตรนี้ที่เข้าตัวชนมานะครับ สถิติจากงวดที่ออกสามเจ็ดนะครับ เข้ามามีผิดหนึ่งงวด มีสูตรหนึ่งผิดนะครับตัวชนก็จะผิดนะครับหลังจากที่ผิดก็เข้ามาสอง สี่ ห้า หก กับงวดที่ผ่านมานะครับ ของงวดที่ผ่านมาผลรางวัลที่ออกห้าหนึ่ง หลักหน่วยล่างนะครับเลขหนึ่งเข้ามา เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ บวกกันได้แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดกับผลรางวัลที่ออกห้าหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับเข้ามา ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรนะครับ หลักหมื่นนะครับมาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขห้า หลักร้อยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหลักร้อยคือเลขแปด หลักสิบคือเลขสอง บวกกันแล้วได้สิบห้านะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นแปด หนึ่ง สี่ งวดต่อไป สิบหก กพนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับ สูตรที่สองนะครับ สูตรนี้ เป็นตัวเลขสี่ตัวสถิติเข้ามาเท่ากันนะครับ จากงวดที่ออกสาม เจ็ดเหมือนกัน สูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับ งวดแรกที่ลงก็ของงวดที่ผ่านมานะครับกับผลรางวัลที่ออก ห้าหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งเข้ามา ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็น หลักสิบหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หลักสิบหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหลักสิบคือเลขหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งแปดนะครับ หลักหน่วยคือเลขแปดนะครับเลขหน้า ครั้งที่สอง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับก็คือ เลขหกนะครับ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าได้เลขห้า สูตรนี้ตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด ห้าสี่หกเจ็ด สิบหกกคหกแปด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของหลัก หน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าเราลองมาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตรนะครับ ตัวที่ชนนะครับ เลขห้า เลขสี่ เลขหกเลขเจ็ดไม่มีนะครับชนกันอยู่สองตัวนะครับ ห้ากับสี่ กันที่เลขห้า เอา เลขห้ากับเลขสี่นะครับโทษที ชนกันที่เลขห้ากับเลขสี่นะครับสิบหกกพหกแปด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองเข้าพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาก็ใช่ว่าจะเข้าเสมอไปนะครับอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดนะครับ ส่วนตัวก็อยากให้ดูไปหลายๆสูตรแล้วค่อยมาพิจารณานะครับทีหนึ่ง ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ลืมนะครับชุดไม่ใช่ชุดสรุปชุดตารางนะครับหลุดนะครับชุดตารางหลุดนะครับของงวดที่แล้ว ก็ต้องขออภัยนะครับชุดตารางนี้หลุดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ